ให้ ให้เสร็จนะมันต้องให้เสร็จภายในในกลางเดือนนี้เราต้องต้องอ่าต้องต้องต้องมีทิศทางแล้วว่าว่า ว่าจะได้เงินมาจากตรงไหน
สัปดาห์ที่สามต้องประชุม
ครับ
ประชุมประชุมทั้งหมด
ครับ
เพื่อที่จะรันงานแล้วครับ
ใช่
ให้เหลือเวลาอยู่สัปดาห์สำหรับเตรียมงานสำหรับการแข่งขัน
มันมีส่วนหนึ่งที่ที่ ที่เอ่อ ที่ทางอบจเขาไม่ได้ไม่ได้ตั้งงบประมาณประจำปีไว้นะตั้งไว้นะครับเพียงแต่ว่าตั้งไว้ไม่ไม่ไม่เยอะ ทีนี้มันมัน ลืมอาจจะลืมประเด็นว่ามันมันจะต้องมีครบครบวาระคือสจเนี่ยจะครบวาระ วันที่สิบมกรานี่เอง พอครบวาระสิบมกราเนี่ย มันจะต้องมีเงินที่จะต้องใช้ในการเลือกตั้งตรงนี้นะครับที่ ที่ไม่ได้ตราไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณนะแต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ได้ตราไว้ก็
ต้องล็อกเงินไว้
อ่าล็อกต้องล็อกเงินไว้หรือโอนเงินจากที่อื่นมาใช้ มาใช้เพื่อการนี้นะครับเพราะมันเป็นเงินที่ที่บังคับใช้ ก็ต้องมีให้กับกกตเขาไปไปไปจัดการเลือกตั้งเป็นการเลือกตั้งทั่วไปทีนี้มันการเลือกตั้งทั้งจังหวัดมันใช้เงินเยอะ ใช้เงินเยอะแล้วหน่วยเลือกตั้งไม่รู้จะกี่หน่วยมันพร้อมกันหมดในทั้งทั้งจังหวัด ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยที่เห็นที่เขาตอบเรื่องมาเพราะผมดูแล้วเนี่ยตามข้อบัญญัติงบประมาณเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล็อกเงินจำนวนตรงนี้ไว้ ไม่ได้ล็อกเงินจำนวนนี้ไว้ ก็ อาจจะเพิ่งนึกออกหรืออะไรยังไงก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ทีนี้ในในกลุ่มคำสั่งที่มีรายชื่อเหล่านี้ท่าน
ครับ
ท่านคิดว่าอย่างไรครับอยากให้ท่านสจลองดูนะว่ามีความเป็นไปได้ไหม ที่คนเขาจะช่วย ใช้กลุ่มไปจัดหาจัดหางบประมาณ ซึ่งตอนนี้คำสั่งก็ออกแล้วเราเลิกยังดูกระไรอยู่มันมันคงไม่ไม่ได้แน่นอน โรงเรียนกลุ่มเป้าหมายก็ทราบหมดแล้วว่าจะแข่งขันกันวันไหนวันไหนเขาก็เตรียมซ้อมเตรียมอะไรกันหมดแล้ว นี่ถ้าเราจะเลิกแล้วเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้ให้พายออกไปให้คนอื่นเขาได้ยินด้วยเพราะว่ามันดูแล้วมัน
อืม
มันก็อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่เพราะเราวางแปลนไว้อย่างนี้แล้วเราทำกันมา เป็นขั้นเป็นตอน
คำสั่งส่งถึงในในร้านนี่คือคืออะไร
อยู่สำนักงานหน่อยครับพอดี
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวจะมี
คือ คือไอ้ตามคำสั่งเนี่ยผมผมผมดูอะนะถ้าถ้าเป็นตามรายชื่อเนี่ยแต่ละคนมีมีมีศักยภาพทั้งนั้นแหละ
มทำอะไร
ไอ้
แต่ว่าเขาจะช่วย
ตับอักเสบ
ว่าจะช่วยเราได้ไหม
อ่าเราจะช่วยเราไหมเท่านั้นเอง
แล้วไปจอดแล้วน่ะ
ทีนี้เราคุยกันว่าจะเชิญคนพวกนี้มาคุยให้ท่านเป็นประธานนะ
อ่า ครับ
เชิญมาคุยเรื่องปัญหาเนี่ยว่าจะได้ช่วยอะไรได้บ้าง
ปัญหาเรื่องจัดหาทุนนี่แหละฮะ
ครับ
อืม ผมว่าถ้าจะต้องเดินหน้าต้องคุย
เนาะต้อง
อ่าถ้าเราถ้าเราไม่คุยก็ก็
ให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยเชิญสองคนตรงนี้คุยต้องเร่งรัดเลยนะเพราะว่า
ครับ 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 คือถ้าไม่คุยมันมันมันก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่า
เรามีปัญหา
เอ่อเขาก็จะไม่รู้ปัญหา
ครับเขาจะช่วยได้เราเท่าไหร่แล้วเราจะได้รู้ว่างบมันจะได้มาจากไหนบ้างได้บ้าง
นะครับ ใช่ ใช่ อ่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยคณะกรรมการดำเนินงานเนี่ยจะเป็นตัวที่ที่ ที่หนักที่สุดถูกไหมเพราะว่าเป็นแม่งานเป็นคนทำงานนะพูดง่ายๆไอ้อย่างอื่นที่ใส่มาอย่างเนี้ยอย่างที่ปรึกษาที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยงานนี่ แทบไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
ครับ
คนที่ทำงานก็คือคณะกรรมการดำเนินงานแต่วันนี้
มันมีปัญหาแล้ว
มันมีปัญหา ใช่ไหมมันมีปัญหาแล้ว แล้วแล้วถ้าตั้งตั้งเข้ามาแล้วอย่างเงี้ย อืม
ฮะ อะไรนะ
เราโดนสั่งนี้ใครเป็นประธานดำเนินงาน
ก็ท่านเสกสรรไม่ใช่เหรอประธาน
ฝ่ายดำเนินการฝ่ายดำเนินการ
แก้วมี
เสกสรร
ฝ่ายอำนวยการใช่ไหมฝ่ายอำนวย
ใส่ท่อมี
กินได้ที่ไหนไม่ไป
การเนี่ยอ่าท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
เพราะ ท่อมี
ไม่ไปไม่บ่ายสองผม
ก็คือพวกเรานี่แหละเนี่ยเนี่ยก็คือ ก็คือตั้งแต่ ตั้งแต่นี่ลงมานี่ต้องต้องเป็นฝ่ายที่ที่ทำงานแล้วแหละเนี่ย
ครับต้องเข้าร่วมประชุมด้วยนะ
อ่าแต่ว่าฝ่ายเนี้ยฝ่ายที่ปรึกษาที่ใส่ชื่อเข้ามาเนี่ย
ครับ
อ่านี่ถ้าท่านเหล่านี้ได้ได้ท่านเหล่านี้มาช่วยเนี่ยมัน
ไปนอนหมอตรวจเลือดตรวจเช็คให้หมดเป็นไร
มันเบาเลยทีนี้ปัญหาก็คือว่า
ไอ้มดไม่เป็นไรไหม
เป็นตับอักเสบ
เมื่อเรา เรารับงานนี้มาเพื่อ
ไตไม่เป็นไร
เขาห้ามอะไรไหมตับอักเสบ
เพื่อที่จะดำเนินงานแล้วใช่ไหมครับ
ห้ามไม่ห้ามไม่กินเหล้า
แล้วมันเกิดปัญหา
อย่างนี้แสดงว่ากินนี่ต่อเนื่องนะพี่
อ่าแล้วมันเกิดปัญหาแล้วถ้าไม่บอกกล่าวเขาเนี่ย
พี่พี่ พี่ว่างนานเปล่า
เดี๋ยวเขาก็จะตำหนิเราได้ว่า
จริงๆมันต้องต่อเนื่องไม่งั้นมันไม่เป็นตับ
อ้าว
โอ้กินมาก
อักเสบหรอก
ว่าคณะกรรมการชุดนี้
ทุกวัน
ไม่มีวันวันหยุดราชการ
ทำงาน ไม่มี
นั่นแหละอาทิตย์
ประสิทธิภาพ
จริง